สิบ เทคนิคในการหยุดหิวและลดความอยาก ข้อที่หนึ่งง่ายๆเลยก็คือทานเป็นโยเกิร์ตโยเกิร์ตนะครับ อย่างเช่นกรีกโยเกิร์ตก็ได้ เขาพบว่าคนที่รับประทานโยเกิร์ตวันละ หนึ่งถึงสาม ถ้วย แล้วออกกำลังกายคุมอาหารด้วยจะไม่ทำให้อ้วนขึ้นแถมช่วยลดความหิวได้เป็นอย่างดีด้วย ข้อที่สองทำบ่อยมาก คือการจิบน้ำขิงนะครับ ดื่มเป็นช็อตเลยก็ได้ น้ำขิงเนี่ยผลของน้ำขิงหรือ ginger มีงานวิจัยด้วยว่ามันช่วยหยุดหิวได้ มันทำให้ความหิวลดลง ใครอยากรู้ว่าจริงไหม ลองไปซื้อขิงผงที่เขียนว่าปราศจากน้ำตาลนะ เป็นสูตรไม่ผสมน้ำตาล คุณจะรู้สึกเลยว่าความหิววันนั้นของคุณนะหายไปอย่างน้อย หนึ่งในห้า นั่นคือเหตุผลว่าทำไมกาแฟเฟอร์มาคอฟฟี่ทุกคนจำได้ไหม ทำไมผมถึงใส่ขิงเข้าไปในกาแฟเฟอร์มาคอฟฟี่ เพราะว่าเรารู้ว่าขิงเนี่ยกระตุ้น burn แล้วขิงช่วยลดความหิว แล้วก็กาแฟช่วยกระตุ้น burn กาแฟลดความหิวใช่ไหม เราก็เอาขิงใส่เข้าไปในกาแฟเฟอร์มาคอฟฟี่ดังนั้นตัวที่ช่วยในการกระตุ้น burn ในหนึ่งตัว ใครอยากดูเพิ่มเติมก็พิมพ์คำว่ากาแฟ แล้วสามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้ไม่พูดต่อแล้วนะ ข้อที่สาม อย่าออกกำลังกายหักโหม หลายคนบอกว่าคนที่ออกกำลังกายเยอะให้ออกกำลังกายลดลงเหรอ ผมบอกว่าไม่ใช่ คำว่าอย่าออกกำลังกายหักโหมเนี่ยเราไปดูในงานวิจัยก่อน ในงานวิจัยเขาบอกว่าคนที่เคยออกกำลังกายสมมติออกกำลังกายโดยการเดินอยู่ แล้วอยู่ดีเปลี่ยนจากเดินไปวิ่งเร็วๆ เขาพบว่าการออกกำลังกายหักโหมเพิ่มขึ้นคือการที่เราออกกำลังกายจากปกติของเราใช้คำว่าจากปกติ เพิ่มขึ้นไปมากกว่าปกติจนกระทั่งร่างกายตกใจ มันจะกระตุ้นไปที่สมองว่าเฮ้ยตอนนี้มีการออกกำลังกายมากขึ้นนะ มันจะไปกระตุ้นที่สมองให้เกิดความหิว ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจะออกกำลังกายเพิ่มขึ้นให้ค่อยๆไตเตรทขึ้น ข้อที่สี่คือการกินช้าลง ต้องแยกก่อนนะ กินช้าลงไม่ได้หมายความบอกให้เคี้ยวช้าลงไม่ใช่นะครับ eating rate หรืออัตราการกินหรือความเร็วในการกินอาหารจนจบมื้อเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยส่งผลต่อความอ้วนแตกต่างกันชัดเจน วิธีการเบรกของผมก็คือ ผมก็จะกินแล้วก็ค่อยๆเคี้ยว เคี้ยวด้วยความเร็วปกติเลย แต่เคี้ยวจนกระทั่งมันละเอียดจริงๆ แล้วค่อยกลืนเข้าไปจะไม่ยัด ดังนั้นกินให้นานขึ้นหน่อยจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถรอเวลาจนกระทั่งสมองของเรารับรู้แล้วว่าอาหารมาแล้ว มันจะอิ่มเร็วขึ้น ข้อห้าเขาบอกว่าการกินข้าวกับกับข้าวเนี่ยจะอิ่มนานกว่าชัดเจน เขาบอกเลยว่า harder food หมายความว่าอาหารที่มันเป็นอาหารแข็งอะ อาหารที่มันไม่ได้มีน้ำน้ำปนอยู่ด้วยเนี่ย เวลาที่เรากินเป็นอาหารแข็งเช่นข้าวกับกับข้าวแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเรากินข้าวกับกับข้าวเนี่ย เขาพบว่ามันจะทำให้เรากินแล้วอิ่มเร็วกว่าและนานกว่า ข้อที่หกพอดีเลยพูดถึงน้ำขิงใช่ไหม พูดถึงน้ำก่อนมื้ออาหาร หลายคนบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงไหม เขาบอกว่าถ้าเราดื่มน้ำสองแก้ว น้ำสองแก้วบางคนจะถามลึก รวมกันเท่าไหร่ เขาบอกว่ารวมกันอย่างน้อย ห้าร้อยซีซี สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาบอกว่าถ้าดื่มน้ำสองแก้วก่อนมื้ออาหารประมาณ สามสิบ นาที แล้วเขาก็วัดเลยว่าขนาด portion size ของอาหาร ของผู้ร่วมการทดลองเนี่ยทุกคนมันเล็กลง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ หนึ่งในห้าเลยนะทุกคน ทุกคนลองคิดภาพตามว่าสมมุติว่าอ่ะถ้าอันนี้เป็นจานอาหารนะทุกคนคิดดูแล้วกันลองนึกภาพตามนะ ถ้าเราไม่ดื่มน้ำก่อนมื้ออาหาร เราจะกินอาหารเท่านี้ แต่ถ้าเราดื่มน้ำก่อนมื้ออาหาร portion size จะหายไปหนึ่งในห้าคือหายไปเท่านี้เลย ทุกคนดูดิตอนแรกเท่านี้ แล้วกินลดลงหนึ่งในห้าเหลือเท่านี้เลยทุกคน คือมัน work มากเลยนะ คือการทดลองมันแบบบอกโจทย์เราเต็มๆเลยดังนั้น ดื่มน้ำก่อนมื้ออาหารช่วยเรื่องนี้ได้ ข้อเจ็ดอันเนี้ย มีคนพูดถึงตั้งแต่ที่ต่างประเทศเลยนะ แต่คนไทยบางคนยังไม่เข้าใจ ทำไมในอาหารของฝรั่งบางคนถึงมีถั่วลันเตา ถึงมีถั่วแดง มีถั่วต่างๆเนี่ย คือมันมีงานวิจัยที่โด่งดังอันนึงนะครับ เขาพบว่ามันจะลด portion size หรืออาหารมื้อนั้นไป สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือจากตะกี้เปล่าลดเท่านี้ โอ้โห กินถั่วนะทุกคน ลดเหลือเท่านี้ ลดไปเกือบ หนึ่งในสามนะทุกคน ลดไปเกือบหนึ่งในสามของ portion size ของมื้อนั้นเลย ข้อแปดนะครับ เขาพบว่าเวลาที่เรารับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูง หลายคนก็จะสงสัยว่า อ้าว แล้วถ้าฉันไม่ชอบกินถั่วล่ะ ถ้าฉันไม่ชอบกินปลา ไม่ชอบกินเนื้อสัตว์ ไม่ชอบกินนมวัว เพราะกินแล้วท้องเสีย ทานเป็นเวย์โปรตีนได้ไหม เขาพบว่าทุกคนที่กินเวย์โปรตีน กินพิซซ่าได้น้อยลง เมื่อเทียบกับ คนที่ไม่ได้กินเวย์โปรตีนดังนั้น keyword เลย โปรตีนสูงเกิน สิบเจ็ด กรัม จะช่วยเบรกความหิวที่สมอง ข้อเก้านะ นอนให้อิ่ม ด้านนี้เขาบอกว่ามีความสัมพันธ์ระหว่างการที่เรานอนน้อยลงแค่ชั่วโมงเดียว Short sleep duration หมายความว่าช่วงระยะเวลาการนอนเนี่ยลดลงแค่หนึ่งชั่วโมง ส่งผลสะเทือนเลื่อนลั่นไปที่สมองเลย ทำให้ฮอร์โมนเกี่ยวกับความหิวความอิ่มที่ชื่อว่าเลปตินกับเกลินเนี่ยมันทำงานผิดปกติ ดังนั้น นอนดึกแค่วันเดียว อาจจะมีการ burn เพิ่มขึ้น ข้อที่สิบ เขาบอกว่าอย่าเครียด อย่าหงุดหงิดง่าย เพราะเวลาที่เราเครียดเราหงุดหงิด สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาบอกว่ามันจะส่งผลทำให้ฮอร์โมนเกี่ยวกับความเครียดที่ชื่อว่าคอร์ติซอลเนี่ยหลั่งบ่อยขึ้น ถ้ามันหลั่งช่วงสั้นๆ เช่น นักกีฬา ถ้าหลั่งช่วงสั้นๆ กระตุ้นการ burn ใช่ถูกต้อง นักกีฬาที่เครียดกระตุ้นการ burn ทำให้กล้ามเนื้อทำงานดีขึ้น เผาผลาญพลังงานมากขึ้น แต่มันต้องสั้นๆ แต่ถ้าเราก็ตามเราทำงานอยู่มีเรื่องเครียด หงุดหงิดง่ายนะครับ หงุดหงิดกับลูกน้อง หงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงาน หงุดหงิดกับคนที่บ้าน หงุดหงิดกับรถติดหรืออะไรก็ตาม ถ้าเราหงุดหงิดบ่อยๆแบบนี้ มันจะกระตุ้นให้สมองเราเนี่ยหลั่งฮอร์โมนความเครียดบ่อยๆ บ่อยๆ ผลสุดท้ายเนี่ยจากงานวิจัยเขาบอกเลยว่า ถ้าเราเครียดเรื้อรังบ่อยๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ แต่น้อยๆ ไม่ต้องมากอะ น้อยๆ น้อยๆ เนี่ย มันจะทำให้เรากินมากขึ้น หิวบ่อยขึ้น จินตนาการถึงของกินมากขึ้น ดังนั้น ผมเนี่ยเป็นตัวอย่างของคนที่มีความสุขกับการทำธุรกิจ มีความสุขกับการสอน ผมแทบจะไม่มีความหิวเลย ความหิวผมมีแต่ความหิวผมเนี่ยจะน้อยมากในระดับที่ผมสามารถกำไว้อยู่ในมือได้เลย